เทพีกระทิง จากสารคดีย่ำสันดอย เสือนอนกิน โดยสังคีตจันทนโพธ เย็นวันหนึ่งผู้ใหญ่จรกลับจากประชุมที่อำเภอเอาข่าวมาบอกลุงมัดว่าพระยายุทธศักดิ์สงครามต้องการเขากระทิงไว้ประดับบ้านขอให้ลุงมัดและข้าพเจ้าช่วยหาให้ท่านจะให้ราคางามและรับรองแข็งขันว่าธนบัตรไม่ลดค่าเหมือนธนบัตรญี่ปุ่นพิมพ์เองเมื่อครั้งซื้อลูกหมี ลุงมัดและข้าพเจ้ายินดีหาให้เพราะเจ้าคุณยุทธศักดิ์มีอัธยาศัยดีแม้ท่านจะมียศถึงพันเอก เป็นคนถ่อมตัวเคยนั่งร่วมวงดื่มเหล้ากับพวกเราท่านไม่ยินดีลาบลู่เนื้อเก้งที่ลุงพุ่มหามาให้แต่ชอบกินผักกูดดิบจิ้มน้ำพริกปลาดุก ข้าพเจ้ากับลุงมัดไปตรวจด่านสัตว์วันฝนหยุดตกปรากฏว่ากระทิงส่วนใหญ่ย้ายฝูงไปหากินหน่อไม้ทางตะวันตกของภูเขา ดงแห่งนี้ไม่รกทึบนักทากไม่ชุมเหมือนหุบชำยางกอไม้สางไม้รวกและกอคายขึ้นเป็นแนวสองฝ้าข้างห้วยเขาล้น ลุงมัดจับยามสามตาดูแล้ววันอังคารตกมหาโชคต้องเจอสัตว์แน่นอน ข้าพเจ้ากับลุงออกจากบ้านตอนใกล้เที่ยงถึงชายดงใกล้ที่หมายตอนบ่ายเล็กน้อย ด่านสัตว์สายหนึ่งผ่านกลางดงห้วยเขาล้นแล้วตัดขึ้นไปบนเนินเตี้ยตรงไปยังหุบเขากระทิง ด่านสายนี้ลุงมัดขัดห้างนั่งอยู่คนเดียวกระทิงฝูงออกกินหญ้าตอนเช้าอาจจะกลับมานอนบนเนินเขาในตอนเย็นถ้ามันเดินลุงจะได้ยิง ด่านอีกสายหนึ่งเลียบชายดงตรงไปที่อ่างเก็บน้ำกว้างประมาณหนึ่งตารางกิโลเมตรรอบอ่างเป็นดงไม้คายไม้รวกและต้นตะเคียนใหญ่ขึ้นปะบนกัน ด่านสายเล็กแยกขึ้นบนเนินเขา ธรรมชาติกระทิงออกหากินหน่อไม้เวลาตะวันร้อนอ่อนแรงแสงแดดจางแล้วลงไปกินน้ำครู่หนึ่งจึงขึ้นป่าโปร่งหาที่นอนบนเนินเขาใกล้ดงเล็กน้อยเพื่อหนีทากไม่ให้ดูดเลือดแล้วก็นอนในที่โล่งลมโกรกไม่แรงกลางคืนยุงจะได้ไม่รบกวนมากนัก ด่านสายนี้ข้าพเจ้าขัดห้างกลางกอซางสูงจากพื้นดินประมาณเจ็ดวาเสือโคร่งกระโจนใส่ไม่ถึงแน่แม้โจรถึงแต่หัวเทอะทะของมันจะปะทะลำซางที่อยู่รอบข้าง อันหนึ่งสางกอนี้อยู่โดดเดี่ยวห่างจากกิ่งไม้ใหญ่อื่นๆในป่าใหญ่ยามค่ำคืนนอกจากเสือโคร่งอาจจะมีเสือดาวเสือลายเมฆไต่กิ่งไม้ใหญ่มาทำร้ายได้ข้าพเจ้าจึงตัดหนามวงรอบห้างและมุงไว้บนศีรษะแน่นป้องกันลิงผีหรือลิงกังมารบกวน ขัดห้างเสร็จตอนบ่ายข้าพเจ้ากับลุงมัดก็มาเจอกันอย่างที่นัดหมายชายดงเราสองคนเดินเลียบเขาล้นเพื่อยิงค่างเอาเลือดดื่มข่มป่าแต่ไม่เจอค่างแม้สักตัวเดียว บ่ายแก่ลงไปมากกลับไม่ทันนั่งห้างยิงกระทิงจึงตามรอยเก้งมาที่เขาหัวล้น เขตติดต่อหุบชำยางใกล้เนินเขากระทิงไกลห้างไม่น้อยกว่าห้ากิโลเมตร เหตุผลเพราะไม่ให้มีเสียงปืนดังเกินไปเกรงว่ากระทิงอาจหนีไปป่าอื่น ตอนบ่ายสัตว์เนื้อหมกตัวอยู่ตามพุ่มไม้เตี้ยบางทีใต้ร่มรังเอนชายดงบ้าง กลางป่าโปร่งบ้างเรานั่งซุ่มอยู่ใต้ร่มเครือก้องแกลบครู่หนึ่งสายลมบนเนินเขาก็โชยขึ้นมาเบาๆไม่นานนักเก้งตัวหนึ่งก็ร้องแก๊กห่างไม่เกินยี่สิบวาเราทั้งสองอยู่เหนือลมลุงมัดจึงย่องเลียบชายดงและคืบคลานอ้อมวกป่าผากที่ขึ้นเป็นหย่อม ไม่ถึงครู่ปืนก็คำรามเปรี้ยงแล้วสงบลงเสือร้องก้องป่าขณะที่ข้าพเจ้าไปถึงนั้นลุงมัดเอาเครือนางนวลมัดขาหน้าและขาหลังเก้งไม่ให้ดิ้นมือซ้ายจับหูเก้งเคราะห์ร้ายดึงขึ้นสูงพ้นพงหญ้าลุงสอดมีดโต้จากเอวกดลงกลางคอแล้วลากคมมีดดังควากหลอดคอขาดเลือดแดงสดไหลกระฉูดลงกระบอกไม้สางโตกว่าขวดน้ำปลาเล็กน้อย ลุงมัดยิงเก้งที่สะโพกไม่ให้ตายคาที่ทั้งนี้เพื่อเชือดคอเอาเลือดสด เมื่อได้สมใจพรานใหญ่ก็เทเหล้าผสมเลือดเก้งแล้วกวนให้เข้ากันดีก่อนจะดื่มอักอักหมดไปค่อนกระบอกเลือดสีแดงเข้มเปรอะริมฝีปากและหยดย้อยลงมาที่เคราดกเฟิ้มที่เหลือลุงก็ส่งให้ข้าพเจ้าดื่มสองสามอึกก็หมดกระบอก เมื่อครั้งที่ลุงเพชรมาด้วยเราไม่ได้ดื่มเลือดคมเจ้าป่าจึงเข้าสิงพรานผู้นี้ถึงเสียสติและถูกกระทิงขวิดตายความผิดพลาดหนนั้นข้าพเจ้าและลุงตระหนักดีเรื่องเศร้าจะไม่เกิดขึ้นซ้ำสอง พรานส่วนมากมักนิยมดื่มเลือดค่างเพราะถือว่าเป็นยาบำรุงกำลัง หากไม่มีค่างเราจะมองหาเก้งและกวางสัตว์ป่าบางชนิดเช่นเหยี่ยวและงูแม้จะมีดาษดื่นแต่เราไม่นิยมเลือดมันเพราะมีพยาธิมาก ความดุร้ายเป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนของป่าสมัยนั้นการดื่มเลือดสดกับเหล้าเพื่อตีเสมอความลี้ลับ ความหฤโหดของภูตผีและสัตว์ร้ายลุงมัดมาถึงห้างช้าไปเล็กน้อยกระทิงฝูงหนึ่งไม่น้อยกว่าห้าตัวเดินผ่านก่อนหน้าเราไม่นานนักสังเกตจากรอยที่เดินกลางด่านบ้างริมด่านบ้างบางตัวถ่ายมูลไว้สดๆแต่อีกหนึ่งรอยลุงมัดบอกว่าเป็นลูกกระทิงพรานใหญ่กำชับไม่ให้ข้าพเจ้ายิงเป็นอันขาด ตะวันลอยดวงลงไปอีกหนึ่งวาแสงซีดจางทับเรือนไม้ใบหนาทึบเบื้องสูงนกพริกร้องแกรกที่อ่างน้ำกลางดงกระทิงตัวหนึ่งส่งเสียงก้องป่าเสียงไม้หักโผงผางข้าพเจ้ามั่นใจว่ากระทิงฝูงนี้คงผ่านด่านสายใหญ่ใกล้ห้างประมาณสิบสองวาได้ระยะวิถีลูกปืนอย่างแม่นยำ ขณะที่ข้าพเจ้าถอนใจนั่งกระสับกระส่ายหงุดหงิดและอึดอัดอารมณ์สายตาก็จ้องต้นทางด่านที่มาจากอ่างน้ำกลางดงนกยูงสองตัวบินหวือเกาะต้นกระโดนหน้าห้างตัวผู้ยืดคอร้องกระต้องโห่งสองหนทั้งคู่บินลงไปที่ด่านเยื้องห้างเล็กน้อยตัวผู้อ้าปีกพเยอพยาบขณะถอยหลังในท่ากรีดกรายร่ายรำแผนหางกลางเป็นวงสายซ้ายทีขวาทีขณะเดียวกับจะงอยปากก็เคลียบนหลังตัวเมียเบาๆตัวเมียร้องก้องพลางขยับตัวหมุนไปตามแผนหางตัวผู้ครู่หนึ่งก็หมอบลงตัวผู้หุบแผนหางอย่างกระทันหันสองเท้าเหยียบหลังตัวเมียและร่วมประเวณีกันครู่หนึ่งทั้งสองตัวจึงบินหายเข้าไปในดงไม้รวก การสมสู่แม้จะเป็นธรรมชาติแต่พฤติการเปลี่ยนสถานะจะอับโชคลาภพรานย่อมมีอารมณ์ล่าพร่าผลาญการเสพสมของสัตว์ปีกร่างงามต่อหน้าพรานย่อมเป็นความอัปลักษณ์บางทีอาจจะถึงความวิบัติก็เป็นได้ หัวใจข้าพเจ้าตกวูบอย่างสิ้นหวังแต่ไม่อาจจะแก้ไขอะไรได้เพราะดวงตะวันใกล้จะลับเหลี่ยมเขาแสงสีแสดพลอมแพลมทาบเรือนใบประดู่ต้นสูงเสียดฟ้าอย่างเลือนรางไก่ป่าตีปีกขันเพรียกที่ชายดงเม็ดน้ำค้างสดใสเกาะบนใบไม้ใบหญ้าความเย็นแผ่ซ่านอย่างรวดเร็ว ขณะที่ปั้นข้าวเหนียวใส่ปากเป็นอาหารมื้อเย็นอยู่นั้นนกข้าวแมวดงตัวเกือบเท่าแม่ไก่แจ้ก็บินหวือมาเกาะต้นยอป่าหน้าห้างมันเบิกเปลือกตาเห็นประกายสีเหลืองขณะไต่กิ่งยอมองข้าพเจ้าแล้วก็ร้องแกรกหึ่มแกรกหึ่ม แม้เสียงเยือกเย็นจะชวนให้ผมบนหัวลุกสู้สยองขวัญทว่าชินกับสภาพนี้บ่อยจึงไม่รู้สึกกลัวพรานป่าทุกคนอุปทานนกพันนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งภูตผีดงดิบกันดารไกลย่อมมีความเร้นลับซึ่งพวกชาวป่าไม่สามารถหาเหตุผลใดๆได้เลย นกเค้าแมวดงบินหายไปทางอ่างน้ำไม่กี่อึดใจก็มีเสียงคล้ายหลายคนคุยกันอ้อมแอมดังมาแว่วแว่วกระทิงร้องฮึกเสียงลุยน้ำโครมอีกครั้งหนึ่งนกเค้าแมวตัวเดิมบินเหวอมาเกาะที่กิ่งลำไม้สางมันร้องแกรกขึ้นจนเกิดความรำคาญข้าพเจ้าจึงถอดมีดเคาะลำซางเบาๆนกป่าจึงบินหนีไปยังทิศทางเดิม ห้างที่ข้าพเจ้านั่งห่างจากอ่างน้ำสักยี่สิบวาจึงได้ยินเสียงลุยน้ำโครมโครมต๋มต๋อมถนัดชัดเจนหากไม่มีดงตะเคียนและดงตะโกบังไว้ก็คงจะมองเห็นสัตว์ทุกตัวได้สะดวก ข้าพเจ้ากำคอปืนพาดไว้บนตักพลางมองต้นทางที่กระทิงจะเดินผ่านอย่างอึดอัดรำคาญทันใดนั้นเสียงลุยน้ำก็ดังขึ้นอีกพร้อมกับเสียงผู้หญิงแหลมเล็กร้องเรียกดังมาจากที่เดียวกัน พ่อบ่าวน้อยลงมาแพ้มาต้มน้ำน้ำกันเนอะมาไวๆเนอะ เสียงนั้นก้องกระหึ่มคล้ายเสียงสะท้อนบนหน้าผากลับไปกลับมาได้ยินถนัดชัดเจนพอเสียงเรียกสงบลงอีกเสียงหนึ่งก็แว่วเข้ามาอีก ขวัญไอ้ลาข้าน้อยหนาฮักหลายเจ้าสินั่งมองไผ มาแอวเมืองฟ้าเมืองบนตัวอีน้องเด้อไอ้ลาเอ้ย ข้าพเจ้าขนลุกสู้ทั้งตัวหนาวเยือกเข้าไปถึงหัวใจนึกถึงนกเค้าแมวดงตัวนั้นคงสื่อสารให้ภูตผีบอกตำแหน่งที่ข้าพเจ้านั่งให้เจ้าป่ารู้ว่าพลานหนุ่มน้อยนั่งอยู่ที่ไหน เพียงครู่เดียวมวลไม้สองข้างด่านก็มีสีเขียวคล้ำความมืดเร่งโรยตัวอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันก็มีเสียงย่ำบนพื้นดินแทรกมากับเสียงคลับคล้ายเสียงซึงไม้ไผ่ที่พวกเราคนบ้านป่าทำขึ้นเสียงนั้นดังแว่วอย่างอ่อนโยนและอ้อยอิงมากับลมโชยเบาๆท่วงทำนองเพลงขึงขังแต่ไม่กระโชกกระชากบางทีเศร้าชวนให้กระหวัดถึงความหลังบางทีเสียงสูงแซมเสียงต่ำไล่ตามกันประดุจลมโชยและสายน้ำเซาะหิน เสียงเท้าเหยียบย่ำพื้นดินดังกว่าเดิมข้าพเจ้าจึงจับทิศทางที่มาของเสียงชึกชักจากเส้นทางที่ลงอ่างน้ำเสียงกีบเท้าสัตว์ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใจข้าพเจ้าเต้นแรงอยากเห็นตัวเจ้าของเสียงทันใดนั้นเสียงดนตรีก็เงียบลงอย่างกระทันหันรอบตัวมีแต่ความวิเวกแม้จักจั่นเรไรที่เคยกรีดเสียงระงมไพรก่อนมืดค่ำทุกหนทุกแห่งที่เคยนั่งห้างยิงสัตว์แต่หนนี้ปราศจากเสียงนั้น ไม่กี่อึดใจเจ้าของเสียงเท้าย่ำดินตัวแรกก็ปรากฏกระทิงตัวผู้โตขนาดควายเปลี่ยวขนสีข้างทั้งสองสีแดงอมเทาโผล่พ้นหัวกอคายเขาสีน้ำตาลไหม้ยาวประมาณสองฟุตง้างเป็นรูปครึ่งวงกลมเข้าหากันได้ระยะเหมาะเจาะใบหูทั้งสองข้างแกว่งพึบพับไล่เหลือบยุง ขนสีน้ำตาลแก่ยาวเป็นทางตั้งแต่ดั้งจมูกไปถึงโหนกหัวโหนกคอและบนแผ่นหลังตาสีดำนิลมองซ้ายมองขวาหาหน่อไม้ริมทาง วัวกระทิงแดงข้าพเจ้าอุทานในใจขณะยกปืนประทับบ่าและเล็งศูนย์ปืนหมายใต้กกหูของสัตว์ตัวแรกก็มีเหตุให้ต้องผงะตะลึงตาค้างจนต้องลดปืนลงในทันใดกระทิงตัวที่สองโผล่พ้นออกมาจากเทิงกอคาย บนหลังกระทิงมีคนนั่งมาด้วย ในดงดิบป่าช้างดงเสือแท้ๆมีคนขี่หลังกระทิงประหลาดยิ่งประหลาดอัศจรรย์เหนืออัศจรรย์ จากที่ข้าพเจ้านั่งถึงกระทิงตัวนั้นประมาณสิบห้าวาแม้จะมีกิ่งใบกระถินป่าบังอยู่สองสามต้นและความมืดดำกำลังโรยตัวใกล้โผล่เพลแต่เห็นเต็มตาทั้งสองข้างกระทิงตัวที่สามที่สี่ที่ห้าและลูกกระทิงโตเท่าลูกวัวอายุราวสองเดือนวิ่งคลอเคลียใกล้แม่กระทิงทุกตัวเดินอุ้ยอ้ายเชื่องช้าข้าพเจ้าสะบัดหัวให้ประสาทและสายตาตื่นตัวเพื่อควบคุมอารมณ์ไม่ให้ตื่นเต้นพลางเพ่งมองอย่างพิจารณาเต็มความรู้สึกของประสาททุกส่วน คนบนหลังกระทิงเป็นผู้หญิงกำลังห้อยขาหันหลังให้ข้าพเจ้ามือขวาเกาะโหนกวัวมือซ้ายวางไว้บนแผ่นหลังเธอสวมเสื้อแขนยาวพื้นสีครามคล้ำลายดอกขาวเป็นจุดร่างเล็กอ่อนแอนโยกย้ายไปมาตามจังหวะเคลื่อนไหวของแรงวัวผมยาวสลวยดกดำสนิทเคลียไหลแกว่งไหวน้อยๆ กระทิงที่เธอนั่งเดินมาในระยะวิถีกลุกปืนณจุดนั้นข้าพเจ้าเองถางต้นสแกหนามกลอยและเครือสะเขาออกจนเป็นที่โล่งไม่มีใบแม้แต่ใบเดียวบังสายตาและเป็นระยะใกล้ที่สุดร่างของเธอจึงปรากฏอย่างเด่นชัดข้าพเจ้าอยากจะร้องเรียกแต่ไม่มีเสียงออกจากปากความพรึงเพริดชะงักพรานหนุ่มวัยสิบห้าเหมือนถูกสะกดคล้ายกับมีก้อนอะไรมาจุกคอขณะนั่งกำคอปืนจนเหงื่อชุ่มมือและหุบปากดุจคนใบ้ ส่วนหัวของกระทิงตัวที่เธอนั่งบังพุ่มสักเขาเล็กน้อยเธอหันมามองข้าพเจ้าเต็มตาจึงสังเกตเห็นดวงหน้ากลมเนียนเนื้อบนพวงแก้มขาวเป็นยวงกระจ่างตาคิ้วเรียวเล็กริมฝีปากบางแต่ดวงตาเธอเบิกกว้างหน้าเชิดบอกถึงความตื่นกลัวและประหลาดระคนกัน ขณะที่เราประสานตากันดุจถ่ายภาพไว้ในเลนส์กล้องอยู่นั้นเธอก็โปรยยิ้มอ่อนโยนเต็มใบหน้าหัวใจหนุ่มที่สร้างมาด้วยเสียงปืนเลือดและความตายฝังอยู่ในอุปทานรู้สึกว่าป่าแห่งนี้สว่างสดใสกระทั่งกระทิงทุกตัวหายเข้าไปในดงรวกและกอคายมีเสียงหัวเราะเยาะหยันแหลมเล็กเยือกเย็นกิ่งประดู่แห้งหักโครมลงมาปะทะกอรวกแล้วกระทิงทั้งฝูงก็แตกตื่นไม้แห้งหักโผงผาง คืนนั้นท้องฟ้าโปร่งอากาศแจ่มใส ไม่มีสัตว์แม้แต่เสือโคร่งสักตัวเดินผ่านด่านหน้าเลย รุ่งเช้าข้าพเจ้าจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลุงมัดฟังพรานใหญ่ปรารภว่าสาวบนหลังกระทิงเป็นผีดงตะเคียนแปลงตัวคุ้มภัยสัตว์มึงขวัญแข็งใจอ่อนเหมาะจะบวชเป็นพระธุดงค์นั่งแผ่เมตตาโปรดสัตว์มากกว่าจะมาเป็นพราน อุบัติการครั้งนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เรียนรู้ชีวิตด้วยชีวิตประจักษ์ใจตนเองดีว่าเคารพความอ่อนโยนกระด้างต่อความดุร้ายภัยทุกชนิดชวนให้หันหน้าสู้มิใช่หนีสาวน้อยบนหลังกระทิงเพศเดียวกับแม่ธรรมชาติสร้างให้เธออรชรอ่อนแอนอ่อนโยนมิใช่อ่อนแอขลาดกลัวมิฉะนั้นเธอคงไม่ปรากฏตัวให้เห็น